เวลา เก้านาฬิกาสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ได้รับพระราชทานเงินจากกองทุน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีซึ่งทางโรงพยาบาลได้นำไปสนับสนุนผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์และผู้ป่วยยากไร้ เช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทางไปรับการรักษาต่อ ค่านมสำหรับทารก ค่าปลงศพ โดยทางโรงพยาบาลมีผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ทั้งสิ้น สามสิบสี่ คน รักษาสิ้นสุด สิบสี่ คน รักษาต่อเนื่อง สิบห้า คน เสียชีวิต ห้า คน นอกจากนี้ยังได้รับพระราชทานรถซึ่งได้นำไปใช้สำหรับรับผู้ป่วยในพื้นที่รถพยาบาลทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงได้ เช่นบ้านกองม่องทะ บ้านเสน่ห์พ่อง บ้านเกาะเสดิง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกรับผู้ป่วยจำนวน ยี่สิบเจ็ด ครั้ง และทางโรงพยาบาลยังได้ออกบริการหน่วยแพทย์พระราชทานตามพื้นที่ธุรกันดารและพื้นที่ทั่วไปเป็นประจำทุกปี กระทรวงสาธารณสุขได้สนับสนุนงบประมาณให้โรงพยาบาลสังขละบุรีดำเนินงานสุขศาลาพระราชทาน ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สุขศาลาพระราชทานที่บ้านทิไล่ป้าให้บริการตรวจรักษาประชาชน เก้าร้อยห้าสิบหก ครั้ง นำผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่เข้าถึงยาก ส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาล ทางรถยนต์ ทางอากาศและเดินเท้า รวมจำนวน สิบสี่ คนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้บริการรักษา ห้าร้อยเจ็ดสิบ ครั้ง ส่งผู้ป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาลโดยทางรถยนต์และทางอากาศ สิบสอง คน ส่วนการดำเนินงานของสุขศาลาบ้านปางสนุก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้บริการรักษารวม เก้าร้อยสี่สิบสอง ครั้ง ส่งต่อผู้ป่วยทางรถยนต์ หนึ่ง คน ทั้งสองแห่ง พบว่ามีผู้ป่วยส่งต่อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและจากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยไตเทียมก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยชมรมผู้สูงอายุบ้านพระเจดีย์สามองค์ และประชาชนชาวสังขละบุรี สามารถให้บริการได้ สี่ ยูนิต ปัจจุบันมีคนไข้ประจำ แปด คน โดยเป็นคนไข้ที่มีอาการดีขึ้น หลังจากไปรักษาที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ซึ่งคนไข้ทุกคนจะได้รับการตรวจโดยอายุรแพทย์โรคไตจากโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาทุก สาม เดือน โอกาสนี้พระราชทานสิ่งของแก่ผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ ซึ่งเป็นเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ พิการขาซ้ายตั้งแต่กำเนิด ได้รับพระราชทานขาเทียมถึงหัวเข่าข้างซ้ายมาเป็นเวลาสองปี และผ่าตัดรักษานิ้วมือที่ติดกันตั้งแต่กำเนิด เพื่อให้นิ้วมือแยกกัน โรงพยาบาลสังขบุรีถือกำเนิดโดยหลวงพ่ออุตตมะ เป็นโรงพยาบาลขนาด สามสิบ เตียง แต่ให้บริการได้ ห้าสิบแปด เตียง เป็นโรงพยาบาลพื้นที่ป่าสลับอ่างเก็บน้ำ อยู่ในแนวรอยเลื่อนด่านเจดีย์สามองค์ โดยปัญหาสุขภาพสำคัญในพื้นที่อาทิกลุ่มโรคเรื้อรัง โรคที่มีความเสี่ยงสูงเช่นหลอดเลือดหัวใจ และอุบัติเหตุจราจร ส่วนภัยสุขภาพในพื้นที่เช่นไข้เลือดออก วัณโรค พิษสุนัขบ้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้เข้ารับบริการเป็นคนไทยจำนวน สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม คน คนต่างด้าว สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบเจ็ด คน โดยมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นทุกปี ยกเว้นในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีผู้ป่วยมาโรงพยาบาลลดลง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำรัสให้ทางโรงพยาบาลเตรียมการรับผู้ป่วยโรคทั่วไปที่มารับบริการรักษามากขึ้น